นี่ เราตัดออกมาแล้ว ดู ขายังอวบจ้า ขาใหญ่มาก อุ้ยเนี่ยกำลังตะมุเลยนะ เอาลำบากไง เดี๋ยวนะ นี่ หลายกอเลยจ้า ตรงนี้หลายกอมากนะจ๊ะ เขาบอก เนี่ย มันก็จะเอาลำบากหน่อยนะคะทุกคน แต่ก็ไม่เกินความพยายามของเรา แน่นอน พี่กุ้ง ตัดเลย
แล้วมีดมาไม่ ไม่เป็นมวย
ใช่
นี่เราให้พี่เขาตัด เดี๋ยวเราเป็นคนถ่าย
เห็ดที่ผัดไปให้กินครั้งแรกอ่ะนี่ไงอันเนี้ย
อย่าถ่ายตูดเพื่อนนะ
นี่ โชว์ก่อน โชว์ก่อน โซ สวยค่ะ เป็นไง อลังมาก ใส่เป๋าไปเลย มีอีกหลายกอ นี่ อุ้ย ขาอุบวบแน่นๆ กำลังหน้าแกง นี่เห็ดปวกฝรั่งนะจ๊ะ อุ้ยไม่มีหนอนเลยอะเลิศ เออ
เขาก็เมื่อยเขา
หลังอยู่
ตัดเลยพี่ตัดเลย นี่ ขาอ้วนๆแน่หนูรู้
มันถูกตัดไปครึ่งนะเอาตัวเล็กก่อนแล้วกัน
ดู อลังไปเลย อุ้ย หมูกำลังเป็น กำลังเป็นสาว นี่ เป็นไง เลิศเลิศเชิดเชิด นี่กอใหญ่ๆไปเลยจ้า
โอ้โห ไม่กวงด้วยนะ
โอ้ปวดหลัง
อาลินปิงช่วยพี่กุ้งสิ
ไม่ช่วยทำอะไรอ่ะเขาเป็นกระเทยเนี่ย
เออ เออ เดี๋ยวมือเปื้อนไม่ ไม่ต้องช่วยหรอก
แบกถุงให้ก็ได้พี่สาว
กีดกายเกลียด
ถีบกระเทยเสียตังค์เท่าไหร่
มันกีดกายอ่ะ
นกมาเจาะมันนะเนี่ย
นกมันมันไม่กินอ่ะ
โนมนกมันเจาะ หาหนอน
แต่ไม่มีหนอน
ตอนตอนนี้มันยังไม่มีหนอนไง
เออต้องต้องช่วงวายๆอะเนาะ
ใช่ตอนนี้หนอนยังไม่มียังไม่มา
นี่จะถ่ายให้หมดเลยเหรอ
ใช่
ตัดเห็ดได้แล้ว
ไม่
ช่วยพี่กุ้งเขามั่งเหอะ
รอก่อน ไม่ท่านผู้ชมกำลังดูอยู่
มึงอัดวิดีโอผู้ชมจะดูได้ยังไง
ก็เดี๋ยวเอาไปลง YouTube ไง
ก็มันยังไม่ดูตอนนี้ไงมึงไม่ได้มึงไม่ได้ไลฟ์สดเมื่อไหร่
YouTube นี่ YouTube เนี่ยเนี่ยเนี่ย พูดจา พูดจาไม่เพราะไม่ได้นะ เพื่อนมีเพื่อนมีท่านผู้ชมหกร้อยแล้ว นี่นี่นี่เป็นไงเลิศเลิศ นี่ ขาวอวบขาวอวบ
เลือกได้
เห็ดมันเยอะแล้วเลือกได้นะคะ อันดีๆเราเอาทิ้งอันไม่ดีเรากลับบ้านค่ะ โอ้ย เนี่ยเหมือนเห็ดปวกจริงๆเนาะ
สงสารหลินปิงยังเลยถือถุงลำบาก
ถือหูถุงลำบากอะ
เมื่อยแล้วเนี่ย
เออต้องกงต้องกง
ต้องอดทนนะรู้ไหม
คนตัดยังไม่เมื่อยเท่ากับคนจับ
อุ้ย อุ้ยขายังใหญ่เดี๋ยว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 เอาเอาเอามีดก่อน เดี๋ยว หนูตัดหนูใส่เป๋าหนูเลยนะ อุ้ย
เดี๋ยวมีดหักนะมึงหักอย่างนั้นนะ
อุ้ย ดูขา
อ้วน
อย่างอ้วนเลย
สวยไหม
สวยมาก
อันนี้ปล่อยมันเนาะ
อุ้ยน่ารักอ่ะน่ารักจึงมุจะมีอ่ะ
เอ๊ะ นี่ อันนี้ปล่อยไว้แล้ว
ไม่ปล่อยค่ะ
เอาเหรอ
ปล่อยเดี๋ยวหนอนมันก็กินพี่กุ้งแล้ว
แค่ลูกเดียว
เอาเหรอโอเค
กำลังจะมุจะมิ
เมื่อกี้
กระเปาะกระเป๊ะ
เมื่อกี้ไม่เห็น เมื่อกี้เดินผ่านพี่เขาเรียกกลับมา นี่ทุกคน
กระเปาะกระแปะ
กระป๊อกกระแปะโอ้โหพี่รากฐานมั่นคงมาก
ใหญ่มากปากอ้วกมาก
โอ้
เดี๋ยว ต้องงัดสองมือ
มันงัดสองมือไม่ได้
เดี๋ยวสิ จะแหกปากทำไม
จริงๆใจเย็นนะ โซ อ๊บ
ไหวไหม
นี่ทุกคน ดู โอ้ย เวอร์วัง เวอร์วังมากค่ะ เวอร์แบบสุดๆนี่ ขา
ฉันเหยียบไปแล้วอุ้ยเหยียบแล้ว
ดู
นี่ดู
ยังสวยไม่มีหนอนด้วยนะจ๊ะ เขาบอก กระดึมกระดึมกระดึมพี่กุ้งตัดเลย
ฉันนี่ยังไม่ว่างเหมือนกัน
เดี๋ยวหนูตัดให้ นี่
ฉันก็ยังไม่ว่างเหมือนกัน เธอ
โหดูตะมุมาก ตายแล้วไม่ไหวจะเคลียร์อุ้ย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 
อุ้ย หนัก
หงายท้องหงายใจไปแล้ว อุ้ย
คือ
อวบอวบ สวยค่ะทุกคนดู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 
มันจะบานๆสวยๆ
ดู นี่แล้วก็ตะมุนี่ค่ะ เนี่ยตะมุเนี่ย เนี่ย
เอาให้พวกนั้นแบบฉา
ข้างนะ
เนี่ย โอ้โหแบบ เยอะมากเนี่ย เยอะมากจ้าทุกคน แล้วนี่อีกนะนี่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 เดี๋ยวพามาอีก เนี่ยเนี่ย เนี่ยต้องตาดีมากเลย
นี่ ดำดำ
เนี่ยเนี่ยค่ะ
พอโดนตำแยยังดี
อืม
นี่ อันเนี้ย กำลังบานแล้วแต่ว่ากอใหญ่มาก
คุกกี้กิน
เนี่ย เห็ดนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหม แกะออกมาเนี่ย อุ้ย ไม่ต้องอิจฉานะคะทุกคน ดู เยอะ เนี่ยเป็นกอดำๆเนี่ยใช่หมดเลยเนี่ย เนี่ยก็ใช่ อุ้ยอันนี้ก็ใช่ เนี่ยอันนี้ก็ใช่ เนี่ยค่ะ
เราจะเพื่อนกูจะด่านแล้ว
อุ้ ยตาย เอากลับบ้านยังไงก่อนเนี่ยเยอะมากดีนะที่เพื่อนขับรถมา กะว่าจะบอกให้เพื่อนออกรถสิบล้อปีหน้า
สองยุทธ
เนี่ยเนี่ย หูยตายแล้ว รถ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  ไม่ไหวจะเคลียร์มากเลยเนี่ย มันเยอะอย่างนี้